ສະບາຍດີທ່ານຜູ້ຊົມ ມາພົບກັບຊ່ອງສາວຢູ ບ້ານນາ channel ຄືເກົ່າ. ມື້ນີ້ກະມາກິນເຂົ້າປ່ານຳໄທບ້ານນາກອກເຮົາ ປີ້ງປາ ແກງປາ ທ່ານຜູ້ຊົມເອີຍ ອາຫານແຊບໆ ສີມືລົດເດັດ
ປາທຳມະຊາດ
ປາທຳມະຊາດຊ້ຳ ກິນຢູ່ແຄມໄຮ່ ແຄມຫ້ວຍ ພູຜາປ່າເຂົາ ໂອ້ຍ ຫາໃສໄດ້. ທາງນັ້ນກໍກຳລັງພາກັນປີ້ງປາ ໂຕນີ້ປີ້ງແລ້ວແລ້ວ ໂຕນີ້ປີ້ງແລ້ວແລ້ວ ໂຕນີ້.
ລາວນີ້ເອົາມາແລ້ວບໍ່ ຜັກບົວນັ້ນ ບ່ອນສີແດງນັ້ນ.
ຈັກລະອີກເລີຍ.
ເຈົ້າບໍ່ເຫັນບໍ່ເຄື່ອງຜັກ?
ເຄື່ອງຜັກໃນແຈນັ້ນ ເຄື່ອງຜັກນະ ໃນພຸ່ມໄມ້ ເຄື່ອງຜັກໃນພຸ່ມໄມ້. ບໍ່ໄດ້ຖືແລ້ວ ບໍ່ຮູ້ຂອງເຜີຍ ແຕ່ຢູ່ຫັ້ນຂ້ອຍເຫັນ.
ໂອ້ຍ ແນວນີ້
ຜູ້ນີ້ຮູ້ຈັກບໍ່ ເພິ່ນລະ ໄປເອົາໄປ ຜັກຢູ່ກະຕ່າລົດນະລູກ ກະຕ່າລົດຈັກສີບົວ ໄປເອົາເດີ.
ໃສ່ໄດ້ຢູ່ບໍ່?
ແມ່ຊື້ມາລະ. ເອີ ຜັກໃນກະຕ່ານັ້ນລະ ເອົາມາໂລດ. ໂອ້ ປີ້ງປາ ວ້າຍ ຮ້ອນ ຮ້ອນ. ປາທຳມະຊາດ ອຸ້ຍ ແຊບລະມື້ນີ້. ເຫັນບໍ່? ປີລະຄັ້ງກໍຍັງບໍ່ໄດ້ກິນແບບນີ້. ຜັກບົວຜັກຫອມບໍ່?
ເອີ ຜັກບົວກໍໃສ່ນັ້ນອີກເລີຍ ແກງນະ ມັນຫອມ. ໄປເຊື່ອເອົາກິນກັນລະເດ້.
ໄດ້ຢູ່ໄດ໋ ປາງອມແລ້ວລະ. ອັນນີ້ບາດນັ້ນລະ ເຂົາໄດ້ຢູ່ຫວາ. ແກງປາທຳມະຊາດ. ໂອ້ ຄັກຫຼາຍ ຄັກຫຼາຍ. ປີ້ງປາ ຕຽມແກງປາ ໃສ່ໄຂ່ມົດແດງ. ອູ້ ອາຫານທຳມະຊາດ ສຸດຍອດ ຄວາມແຊບອະລ່ອຍວັນນີ້.
ບໍ່ ນຸດສັງເກດສົ່ງແວ່ນເສື້ອແລ້ວ.
ແກໃສ່ມົດແດງນັ້ນລະ ແກສົ່ງແກເສື້ອ ຕຽມໃສ່ມົດແດງນັ້ນລະ. ເຫັນຫຼາຍໆມຸມ.
แล้วก็มีดหั่นหั่นหั่น
นี่มัด
นี่ดิมือคันนี่
ยอดเชื่อด้วยเสาเถอะ เชื่ออะไรกันนะ
กินข้าวเด้อ
ยังไปแล้วได้
เข้า
ยังบ่ทันแล้วได้ โห โอ้ย
เอาเสา
มาพี่เจ้าอะ
ทำแดง
เอามาได้ เจ้าฮับบ่ประมูลก้อยปลา
มดแดง
มดแดงเจ้าไปคุใส่นี่ก้อยปลานี่เจ้าเฮ็ดให้เขากิน เจ้าเฮาเด็ดหัวแล้วนี่
มันต้องได้ซอยแล้วไงเฮ้ย มันต้องคั้นค่ะว่ามันจังกันนะเข้าเนื้อเข้าหนัง
เอามันเด็ด ดีเด้แล้วเลยดีเด้ เฮ็ดได้
แกงเลยสั่งเลย ก่อนนะ
เอา
จะน้อยหม้อก็พุดเลย
ป้าตอกแก่ทั้งช่วงทั้งเชื่อลูกกันไปดิป้า
เอาดีใจเบ้ไปหามดแดงมาตอนหับมดแดง
ก็ละ
เออแซ่บละบัดนี้
ยังใส่ก้อยให้มัน
เออ ไอ้ก้อยน่ะมากอกมีมาหมดละนาเว้าอยู่กันเนื้อกระต้ารถ
พอมันเด็กชามเทื่อไปเอาแล้วบ่ได้กินนี่
พอแล้ว มีแต่ก้อยแล้วใส่มะกอกเอา
เรามาก็ส้ม
มะกอกจน บักหลายๆมากนึงบอกว่าสิบ่พอแต่สิต้องพาได้กินส้มนั่นบ่
ของคือมดแดง
เออเอามาใส่เพิ่มก็ได้กินดูไปหามดแดงบ่ว่าเพียงดอก
อึดแต่มดแดงยามนี่
เที่ยวเด็ดหัวเลยนะท้ามาช่วยได้ยักเข้าได้เถอะ
ห่านเห็นบ่
บ่เด็ดบ่หัวมันเด็ด
เอาท่านผู้ชมคลิปนี้สาวยูขอจบเพียงนี้ก่อนสิย่างไปเอาพักอยู่กระตารถเนาะท่านผู้ชมเนาะ มันเกี่ยมใส่ก้อยป่า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจสาวยูเด้อแล้วก็มากินข้าวสวยข้าวเที่ยงนำกันอยู่ที่ป่าเนาะกินข้าวป่าสามัคคี ที่บ้านนากอกมหาไซ บ้านนากอกแก้วเนาะบ้านนากอกในขอมกขอบใจหลายๆเด้อ